สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนภาษาไทยกับคุณครูมายหรือว่าคุณครูที่คำพรระดมกิจนะคะ วันนี้คุณครูก็ได้นำความรู้ดีๆนะคะ มาฝากนักเรียนอีกแล้วนะคะ แต่จะเป็นเรื่องการเขียนค่ะ การเขียนที่ครูนำมาฝากจะมีอยู่ 2 ประเภทนะคะ ก็คือการเขียนบรรยายและการเขียนพรรณนานะคะ นักเรียนเคยสังเกตหรือไม่ว่านะคะ งานเขียนที่เราเคยอ่านหรือว่าเคยผ่านตามาเนี่ยสามารถแยกออกไหมลูกว่าเป็นงานเขียนประเภทไหนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ถ้านักเรียนได้เรียนคาบนี้จบไปแล้วนะคะ นักเรียนจะสามารถแยกออกได้แน่นอนว่างานที่นักเรียนอ่านมาเนี่ยเป็นการเขียนบรรยายหรือว่าการเขียนพรรณนานะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะ
ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาเรียนรู้เรื่องความหมายของการเขียนบรรยายกันก่อนนะคะ สำหรับการเขียนบรรยายเนี่ยเป็นการเขียนเพื่อเล่าเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่ง ที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นลำดับนะคะ และแสดงให้ผู้อ่านรู้ว่า ใครทำอะไรที่ไหน อย่างไร เมื่อไหร่ทำทำไม และทำอย่างไรนะคะ สำหรับผู้เขียนเนี่ยควรกล่าวถึงเหตุการณ์ให้กระจ่างชัดเจน โดยมีข้อมูลและเนื้อหาสาระของเรื่องที่จะแสดงความคิด บางครั้งนะคะอาจจะแทรกบทสนทนาของตัวละครนะคะเข้าไป เพื่อทำให้ผู้อ่านเนี่ยเข้าใจลักษณะอารมณ์ความคิดของตัวละคร และเข้าใจเนื้อเรื่องมากขึ้นนะคะ หรือว่าเข้าใจเนื้อเรื่องทั้งหมดนั่นเองนะคะสำหรับอันนี้เป็นความหมายของการเขียนบรรยาย ทีนี้เราไปดูหน้าถัดไปกันค่ะ
จุดมุ่งหมายของการเขียนบรรยายนะคะ การเขียนบรรยายเนี่ยเป็นการใช้แสดงความคิดเห็นได้หลายรูปแบบ เช่น ใช้ในคำประพันธ์แบบเล่าเรื่อง เล่าเหตุการณ์ การเขียนชีวประวัติ การเขียนบันทึก การให้ข้อมูล การรายงานข่าว เป็นต้น การเขียนบรรยายเป็นการเขียนเล่าข้อเท็จจริง หรือ รายละเอียดของเรื่องที่เป็นอยู่ โดยคำนึงถึงความต่อเนื่อง ประเภทของเรื่องที่ใช้วิธีการเขียนบรรยาย งานที่ใช้กลวิธีการเขียนบรรยาย แบ่งออกเป็นประเภทต่างๆ ดังนี้ 1. อัตชีวประวัติ หรือการเล่าประวัติชีวิตบุคคลต่างๆ 2. ข้อเท็จจริง หรือเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ 3. เรื่องที่แต่งขึ้น หรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ต่อไปนะคะเรามาดูหน้านี้กันค่ะหน้านี้เนี่ยจะเป็นข้อสังเกตการเขียนบรรยายนะคะ สำหรับข้อสังเกตของการเขียนบรรยายเนี่ยเขาบอกไว้ว่าการเขียนบรรยายเนี่ยเป็นการเขียนตามความเป็นจริงใช่ไหมลูกทีนี้การเขียนความเป็นจริงเนี่ยสามารถใช้เป็นหลักฐานอ้างอิงนะคะไม่มีการสอดแทรกอารมณ์หรือความรู้สึกลงไปในงานเขียน ทีนี้นักเรียนเริ่มจะเกิดความสงสัยแล้วกับสิ่งที่ครูได้อธิบายไปข้างต้นว่าความหมายของการเขียนบรรยายเนี่ยมันบอกว่า มีการสอดแทรก บทสนทนาของตัวละครทำให้ผู้อ่านเข้าใจลักษณะอารมณ์นักเรียน ดูดีๆนะคะ สำหรับการเขียนบรรยายเนี่ยมันจะมีบางครั้งเนี่ยมันจะมีการสอดแทรกบทสนทนาตัวละครนะคะสอดแทรกบทสนทนาก็คือการพูดคุยของตัวละครเนี่ยเพื่อให้ผู้อ่านเนี่ยเข้าใจลักษณะอารมณ์ตอนนั้นของตัวละครแค่นั้นเองนะคะแต่ไม่ได้มีการสอดแทรกอารมณ์หรือความรู้สึก ส่วนตัวลงไปในงานเขียนเข้าใจไหมลูกมันคนละส่วนกันนะคะสำหรับอารมณ์ส่วนตัวในการเขียนกับอารมณ์ของตัวละครที่อยู่ในบทนั้นนะคะอยู่ในใจความนั้นอยู่ในเนื้อหานั้นนะคะมันคนละส่วนกัน ดูดีๆนะคะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างการเขียนบรรยายบ้างนะคะสำหรับตัวอย่างนี้เนี่ยเป็นตัวอย่างแรกที่ครูยกมานะคะตัวอย่างนี้เป็นของพระเนตรรังสีนะคะ ใจความของเขาว่าไว้ว่า ผมเกิดที่บ้านสวนธนบุรีหน้าบ้านติดคลองวัดดอกไม้ไม่ไกลจากสถานีตำรวจบุปผารามปัจจุบัน สถานีตำรวจแห่งนี้สร้างมาก่อนผมเกิดแต่ไม่ได้มีรูปร่างหน้าตาอย่างที่เป็นอยู่ทุกวันนี้เดิมเป็นเรือนไม้สูงพื้นชั้นล่างลาดซีเมนต์มีเรือนพักตำรวจเป็นแถวเก่าๆไม่กี่ห้อง หน้าโรงพักมีถนนผ่ากลางฝั่งตรงข้ามคือวัดดอกไม้ ซึ่งเป็นศัพท์ชาวบ้านภาษาราชการเรียกว่าวัดบุปผาราม นักเรียนสังเกตนะคะ ประโยคนี้ตรงไหนเป็นการแสดงว่าเป็นการเขียนบรรยายนะคะ ตามที่ครูได้อธิบายไปข้างต้นว่าการเขียนบรรยายเนี่ยเป็นการเล่าเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งนะคะที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นลำดับและแสดงให้ผู้อ่านเนี่ยรู้ว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรเมื่อไรและทำทำไมนะคะทำอย่างไรผู้เขียนกล่าวถึง ผู้เขียนเนี่ยจะต้องกล่าวถึงเหตุการณ์ให้กระจ่างชัดเจนใช่ไหมคะแล้วก็จะมีข้อมูลเนื้อหาสาระของเรื่องที่อาจจะแสดงความคิดเห็นบ้างในบางครั้งนะคะแล้วก็อาจจะมี บทสนทนาของตัวละครนะคะเพื่อให้ผู้อ่านอย่างเราเนี่ยเข้าใจลักษณะอารมณ์ความคิดเห็นของตัวละครไปด้วย เช่นเดียวกับตัวอย่างนี้ค่ะที่เขาเล่าเป็นลำดับเหตุการณ์นักเรียนเห็นไหมเขาบอกตั้งแต่เขามีปัจจุบันแสดงว่ามันต้องมีตั้งแต่อะไรมีอดีตถูกไหมคะอดีตของสถานีตำรวจเนี่ยเป็นยังไงลูกมันจะมีรูปร่างหน้าตานะคะไม่ได้เหมือนทุกวันนี้นะคะอดีตของมันเนี่ยจะเป็น เรือนไม้ที่เรือนไม้สูงนะคะพื้นชั้นล่างเนี่ยจะ ลาดปูนซีเมนต์ใช่ไหมคะมีเรือนพักตำรวจเป็นแถวเก่าๆไม่กี่ห้องเห็นไหมคะเขามีการลำดับเหตุการณ์นะคะแล้วก็ แสดงเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งแล้วก็เล่าเหตุการณ์ให้กระจ่างชัดเจนนะคะสำหรับ ตัวอย่างแรกทีนี้เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างที่2กันนะคะ ต่อไปเป็นตัวอย่างการเขียนบรรยายนะคะเป็นตัวอย่างที่2นะคะตัวอย่างนี้เป็นของหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชนะคะชื่อนี้นะคะนักเรียนคุ้นๆหูกันบ้างหรือเปล่านะคะชื่อนี้นะคะท่านหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชเนี่ยท่านจะออกผลงานด้านการเขียนเนี่ยอย่างหลากหลายรูปแบบเลยนะคะก็เป็นผลงานดีๆทั้งนั้นเลยนะคะก็ครูก็เลยได้ยกนำมาเป็นหนึ่งตัวอย่างนะคะสำหรับเรื่องการเขียนบรรยายนะคะ เราไปดูใจความของตัวอย่างนี้กันค่ะ ใจความว่านะคะสมัยเมื่อข้าพเจ้าสมัครเป็นผู้แทนราษฎรออกเที่ยวหาเสียงในพระนครได้เข้าไปหาเสียงในบ้านคนจนแห่งหนึ่งอยู่ที่แหล่งเสื่อมโทรมหลังวัดอินบางขุนพรหม แหล่งเสื่อมโทรมนี้เด็กๆผู้ใหญ่ผู้หญิงผู้ชาย มีชีวิตเหนือน้ำ คลำ เพียงฟุตกว่าๆเท่านั้น นานๆจะมีหมูวัดหลงเข้ามาอยู่ด้วยที่ใต้ถุนบ้านนะคะ ตรงนี้อ่านว่าน้ำครำนะคะไม่ใช่น้ำคร่ำนะคะครูเกือบออกเสียงผิดเหมือนกันนะคะเมื่อกี้เป็นน้ำครำนะคะ น้ำครำก็คือน้ำที่มีการกักขังนะคะ นักเรียนเคยเห็นไหมคะที่เราเคยเห็นไหมคะสลัมอย่างเงี้ยค่ะจะมีน้ำครำพวกนี้ค่ะกักขังอยู่นะคะ สำหรับตัวอย่างนี้นะคะเขาก็มีการลำดับนะคะ ผู้เขียนเนี่ยเล่าเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งใช่ไหมเหมือนครูที่ครูได้บอกไปต้นคลิปว่าการเขียนบรรยายเป็นการเล่าเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งนะคะแล้วก็จะมีการลำดับเหตุการณ์อย่างต่อเนื่องนะคะว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรใช่ไหมคะซึ่งในตัวอย่างนี้นะคะผู้เขียนเนี่ย เขาก็ได้เล่าว่าเหตุการณ์ของเขาคือเขาเคยสมัครเป็นผู้แทนราษฎรใช่ไหมคะตอนที่เขาสมัครเนี่ยเขาก็ได้ไป หาเสียงในที่ที่หนึ่งนะคะ ในพระนครใช่ไหมลูกทีนี้เนี่ยที่ที่เขาไปเนี่ยเป็นหมู่บ้านคนจนนะคะ แล้วก็มียังไงลักษณะหมู่บ้านนี้ก็คือเป็นแหล่งเสื่อมโทรมนะคะอยู่ที่ไหนลูกหลังวัดอินบางขุนพรหมใช่ไหมคะ แหล่งเสื่อมโทรมนี้นะคะ มีทั้งเด็กผู้ใหญ่ผู้หญิงผู้ชายนะคะ ก็ใช้ชีวิตเหนือน้ำครำนะคะ ก็คือชีวิตเขาเนี่ยก็คล้ายๆสลัมนะคะ ก็คืออยู่ในสลัมนะลูกนะ เป็นแหล่งเสื่อมโทรมทีนี้ นะคะเขาก็เล่าเห็นไหมคะ ว่าเขาไปทำอะไรแล้วไปเจออะไรมาบ้างถูกไหมลูก ทีนี้พอเราเห็นการเขียนบรรยายแบบนี้ เราก็รู้ทันทีเลยว่ามันเป็นการเขียนบรรยาย เพราะว่าตัวผู้เขียนเนี่ยมีการ เล่าเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งของเขาเองใช่ไหมคะที่เกิดขึ้นแล้วก็เล่าเป็นลำดับ อย่างเห็นได้ชัด และก็มีการบอกว่าไปทำอะไรที่ไหนนะคะ แล้วก็เหตุการณ์เนี่ยก็เห็นกระจ่างชัดเจนถูกต้องไหมคะ
จบลงกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการเขียนบรรยายค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ของคุณครู ได้เข้าใจบทเรียนเรื่องนี้กันบ้างหรือเปล่าคะถ้าไม่เข้าใจยังไงนะคะ ครูฝากนักเรียนกลับไปทบทวนนะคะ หรือย้อนกลับไปดูคลิปข้างต้นใหม่นะคะ เพื่อทำความเข้าใจดูตัวอย่างเยอะๆนะคะว่าเทคนิควิธีการนะคะ การสังเกตของการเขียนบรรยายเป็นยังไงนะคะ แล้วก็นะคะสำหรับวันนี้ครูก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ